แดนกลางเราจะโหดมาก ฐิติพันธ์แอบหวังสารัชย้ายซบบีจี กัปตันทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเผยอยากให้ข่าวลือที่สารัชอยู่เย็นย้ายมาร่วมทีมเดอะแรบบิทเป็นเรื่องจริง เชื่อจะทำให้แดนกลางของทีมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแน่นอน ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ กองกลางกัปตันทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทีมชั้นนำในศึกไทยลีกหนึ่ง ออกมาเผยถึงตังสารัช อยู่เย็น กองกลางดีกรีทีมชาติไทยจาก เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ทีมคู่แข่งร่วมลีกหลังสารัชตกเป็นข่าวลือว่าอาจได้ย้ายมาร่วมงานกันที่ดีโอสเตเดียม โดยกัปตันกิเลนผยอง มีข่าวเชื่อมโยงกับ สาม ทีมดังในศึกไทยลีกหนึ่ง ตอนนี้คือ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ด และการท่าเรือ เอฟซี ทำให้ฐิติพันธ์ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนครับว่าสารัชอยู่เย็น เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่แล้ว ซึ่งถ้าย้ายมาจริง เขาจะช่วยยกระดับแผงมิดฟิลด์ของเราได้แน่นอน เขามีประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยม ทั้งในสโมสร และทีมชาติ จากที่เคยร่วมงานกันมา เขาทำให้เราทำงานง่ายขึ้นในแดนกลางครับ ตอนนี้กองกลาง บีจี จะมีผมกับพี่ตั๊ก สุมัญญาปุริสาย แต่เราทั้งคู่จะเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ ซึ่งถ้าเราได้ตังมาจริง จะทำให้เกมแดนกลางสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแน่นอนครับ อีกทั้งยังมีพี่เบนซ์ พีรพงศ์ พิชิตโชติรัตน์ ยูกิกัมบะ ที่มีประสบการณ์เยอะอยู่แล้ว ถ้าได้ตังมาอีกคน จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับ ส่วนตัวอยากให้ดีลนี้เป็นจริง และมองว่าจะเป็นดีลที่แฟน บี จี พี ยู รอคอยครับสำหรับฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ และสารัช อยู่เย็น ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้ว สมัยที่นิวยังอยู่กับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด นอกจากนั้นยังเล่นร่วมกันในสีเสื้อทีมชาติไทยมาแล้ว